2015 Volvo S80 D4 ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ Full Option เจ้าของจอดที่ร่มตลอด รถสวย 2.0 ลิตร ดีเซล 5 สูบ 163 แรงม้า ระบบ BLIS ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา เซ็นเซอร์รอบคัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบความจำ ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ตัวถังนิรภัย ดิสก์เบรก 4 ล้อ สัญญาณกันขโมย กุญแจนิรภัย ไฟเบรกดวงที่ 3 ระบบป้องกันสำหรับกระจกไฟฟ้าทุกบาน ระบบป้องกันก่อนเกิดเหตุ เตือนผู้ขับขี่เหนื่อยล้า ขับรถออกนอกเส้นแบ่งช่องทาง เตือนการชนพร้อมระบบเบรกล่วงหน้า
คิดถึงรถ คิดถึงเรา